ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร 0945369689
แล้วไปเอาหมามาเลยนะ
ได้เลย
ต้องกลับไปเอาหมา
นางนพมาศหมาแมว เธอไม่ได้โปรโมทสิเราจะมาบอกให้จับประกวดนางนพมาศแมวเนี่ย
มันอยู่ไหนกันแล้ว ถามว่าเพื่อนมา อ๋อเหรอโอเค
กำลังเปิดให้ประเดิมก่อน
เออต้องรอก่อน
มันเป็นกลิ่นทัฟเฟิลอะครับ
ผมซื้อหมด ต้องข่าวว่า
test แบบ
ข่าวแบบ ที่เจ็บหัวนะที่ว่าตอน
นี้
อันนี้ผมถ่าย
ใช่ใช่ใช่ตีถึงก็คือว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าฮะ
อันนี้เดี๋ยวผมเอาหมดเลยนะ ใช่อันนั้นก็อร่อยตัวสีนั้นก็อร่อย หมดเลยครับผมเอาหมดเลย นี่ของ
ธุรกิจบวกการเมือง
เรื่องปกติ
สุดยอด
อ่า
มีฟิลลิ่ง เขย่าหัวใจแล้วกันนะ
อาที่บอกมีแมวด้วยมีแมวมาด้วย
แมว แขกเก่ง นักกิจสาวพราวเสน่ห์ อายุ30ปลาย ไปมัน เราจะเริ่ม รอพี่โรจน์
เอาน้ำไหมคะ โตตัวนี้โตที่ค่ะนี่ยังไม่โตเลย นี่ไม่กี่เดือนโอ้ย
อย่าโดดนะอย่าโดดโดดแล้วตุ๊กตาแตก
เดี๋ยวอันนี้เป็นไม้ไม่ใช่ไหม
ไม่มีราคา
ไปอยู่ที่แบบ3.7 5.7ต่างกันเลยนะ
แม่ มึนๆนิดหน่อย
ไม่มีแบบโอ๊ย มีแบบเป็นลูกปัดเลยลูกปัด แย่หูแย่หู ใครจะเล่นบ้าง ดูเหมือนจริง
มีใครอยากดื่มเครื่องดื่มน้ำอีกไหมคะ ค่ะ ก็จะเป็นน้องออมสินนะคะ หรือคุณทัชนกผู้มีสิทธิ์เนาะที่เป็น CEO ของ World of Pet นะคะ ได้มาร่วมเปิดงานในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงขอเชิญคุณออมสินกับ GM คุณแบมมาค่ะ จากทางเกษตรนวมินทร์มากล่าวนิดนึง เดี๋ยวอันดับแรกจะให้ทางน้องทัชนกกล่าวก่อนนะคะว่าที่มาจุดเริ่มแรกของ Device เนี่ยเริ่มมาได้ยังไง
อย่างที่เชิญน้องๆ แล้วก็เชิญลูกๆมาด้วยนะคะ ก็อยากจะให้สัตว์เนี่ยได้มีของใช้ดีๆ เหมือนกับคนนะคะ โลกของสัตว์ก็เหมือนโลกกับคน
ค่ะ
เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็เลยกลายเป็น World of Pet ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ การที่มาเป็น World of Pet เนี่ยเราเริ่มจากการทำเฟอร์นิเจอร์แมว ก็เลยได้มาจับมือกันกับทาง Index Living Mall ค่ะ ด้วยความที่เป็นบ้านของคนของใช้ของคนอยู่แล้ว เราก็เลยเอาของสัตว์เนี่ยเข้ามา จับมือกับทาง Index ค่ะ
เดี๋ยวขั้นต่อไปก็จะให้คุณแบมกล่าวสักนิดนึงว่า เอ๊ะทำไมทาง Index เนี่ยถึงได้เปิดทางได้ร่วมกับทีม Device นะคะ ได้เอาสินค้าเข้ามาจำหน่ายในนี้ค่ะ
ก็ทาง Index ของเราเองนะครับ ก็ขายเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว แล้วก็ของตกแต่งบ้าน ซึ่งผมเล็งเห็นแล้วว่า เราเฟอร์นิเจอร์เป็นของคน ซึ่งเดียวกับณปัจจุบันนี้เรามีเฟอร์นิเจอร์ของสัตว์เลี้ยงด้วย ก็สัตว์เลี้ยงเป็นน้องหมาน้องแมวเป็นส่วนหนึ่งของ บ้านหอพักคอนโดไปแล้ว ซึ่งผมก็ที่มาจับมือกับแบรนด์เนี้ยมองเห็นว่าแบรนด์มีนวัตกรรมเรื่อง product สินค้าต่างๆ ค่อนข้างมาก ส่งออกไปทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ผมมองว่า ตอบโจทย์กับนโยบายของบริษัทด้วยที่มองเห็นความสำคัญเกี่ยวกับชีวิต การใช้ชีวิตเกี่ยวกับ ในคอนโดหอพักที่มีร่วมกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งคนและสัตว์ ไม่ว่าคนเนี่ยครับ ออกไปทำงานข้างนอกก็จะมีนวัตกรรมในเช่นของแบรนด์นี้ในการดูแลสัตว์เลี้ยงแทนโจทย์กับการใช้ชีวิตคุณภาพเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่สอดคล้องกับสัตว์เลี้ยงของเราด้วยครับ
เดี๋ยวน่าจะมีคุยต่อกันอีกสักนิดเดี๋ยวเชิญยังไงบ้างแบบเผื่ออนาคตจะไปทำตามคอนโดอะไรเป็น
ใช่ค่ะด้วยความที่ตั้งแต่ต้นนะคะเราอยากจะเข้ามามีให้โลกของสัตว์เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในบ้านของคนซึ่ง Index Living Mall เนี่ยมีอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาเพิ่มส่วนตรงนี้นะคะก็อาจจะขยาย จากมีที่นั่งคนมีโซฟาคนก็อาจจะมีโซฟาของแมวมีเฟอร์นิเจอร์ของแมวขยายหลายๆสาขามากขึ้นหรืออาจจะมีสินค้าหลากหลายมากขึ้นร่วมมือกับ Index Living Mall ค่ะ
วัตกรรมเหล่านี้แล้วก็เทคโนโลยีเราพัฒนาไปพร้อมๆกันด้วยกับผลิตภัณฑ์ครับ
นะคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นขนมนะคะของ Try Me Snack นะคะเป็นสำหรับคนนะคะอันนี้มีให้สำหรับคนไม่ใช่ของสัตว์เลี้ยงนะคะด้วยความที่มีผงปรุง ที่อาจจะได้ชิมไปแล้วนะคะก็จะมีอันนี้ ช่วยเกษตรกรนะคะชาวสระบุรีนะคะเป็นเผือกของสัตว์เพิ่ม value ให้กับมันนะคะโดยการที่เอามาทอดและใส่ ผงปรุงนะคะแล้วก็มา rebrand ใหม่
ทานกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ
เราก็จะชอบ
โอเคค่ะ
แท้เลยค่ะคือมีเท่าไหร่ก็ทุ่มนะคะรวมถึงตัวเองด้วยค่ะ ก็เลย เห็นจุดตรงนี้ก็เลยมา ขยายตลาด เข้ามาในตลาดนี้นะคะเพื่อที่จะสร้าง World of Pet อันนี้ให้เป็นมากกว่าแค่ร้านของขายของสัตว์อะค่ะก็คือให้สัตว์มาเป็นส่วนร่วมของร้านเรามี service ต่างๆมี product ต่างๆเพื่อให้สัตว์แล้วในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีเป็นแฟรนไชส์ของเราเองด้วยนะคะก็คืออยากให้ อยากจะช่วยเหลือของคนที่รักสัตว์หลายๆคนที่มีทุนแต่ว่าไม่มี ความรู้หรือองค์ความรู้ด้านการบริหารเนี่ยค่ะเราก็จะมี system หลังบ้านที่จะคอยดูแลเรื่องธุรกิจตรงนี้นะคะให้ด้วยซึ่งเราอยากทำงานกับคนที่รักสัตว์จริงๆคือเรารู้เรารักสัตว์จริงๆมีลูกจริงๆคือเรารู้ว่าใครรักสัตว์มั่งนะคะก็คือเรารู้กันอยู่นะคะอยากทำงานด้วยกันจริงๆใช่ค่ะก็จะเลือกคนเข้ามาทำเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเป็นแฟรนไชส์ โตไปด้วยกันประมาณนี้ค่ะก็จะไม่ได้อยู่แค่ในไทยในอนาคตเราก็จะไป ตรงรอบรอบประเทศไทยด้วยในเอเชียใช่ในลาว เวียดนามอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะมีที่สาขาเชียงใหม่พัทยารังสิตแล้วนะคะนอกเหนือจากที่เกษตรนวมินทร์ค่ะซึ่งในอนาคตก็มีแผนที่จะไปสาขาอื่นด้วยเช่นกันค่ะ
ต้องถามว่าทางเจ้าบ้านนี่เขา welcome ไหม
Index เกษตรนวมินทร์ผม welcome เต็มที่เลยครับ ซึ่งของเราเป็น store flagship store นะครับ ซึ่งเป็นสาขาในกรุงเทพมหานครที่เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุด และก็top five ของ store อันดับหนึ่งทั้งยอดขายแล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้าที่ครบครัน ซึ่งเราจะมีขยายออกไปอีกหน้าในการอนาคตคือสาขาสระบุรีที่กำลังจะเปิดมา แล้วก็สาขาตามต่างจังหวัดทั้งภูเก็ตเชียงใหม่หาดใหญ่ต่างๆเหล่าพวกนี้ครับก็จะทำการ renovate ซึ่งสาขาภูเก็ตล่าสุดก็ทำการ renovate เรียบร้อย ซึ่งผมมองเห็นแล้วว่าแบรนด์ consignment เป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันยอดขายส่วนหนึ่งที่ผมถึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในจุดนี้ จึงได้ร่วม มาร่วมกับแบรนด์ consignment ต่างๆในสาขาเพื่อทำยอดขาย ซึ่งผมมองว่า อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆในการสร้าง ซึ่งอนาคตผมมองว่าเราจะสามารถที่เป็นพันธมิตรร่วมกันผลิตกำลังทั้งกำลังการซื้อของลูกค้าทั้งผลิตภัณฑ์ที่สามารถสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของลูกค้าเอง จะผลิตภัณฑ์สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ของผมหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นเทคโนโลยีร่วมกัน อันนี้ผมมองว่ามันเป็นอนาคตที่ดีต่อทั้ง Index แล้วก็ทางแบรนด์เอง อันนี้ผมมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งของการเริ่มต้นครับ
ทำพวก cat activity หรือว่า pet activity ต่างๆ เรื่องของตัวแฟชั่นเรื่องของอะไรเงี้ยทาง Index มองว่าน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีไหมครับในการนี้
ไว้นี้อยู่แล้ว ซึ่งผมมีทางลาน atrium ข้างล่างที่เป็นโซนที่เป็นเพชรที่เป็น เห็นช้าง เห็นยีราฟเนี่ยครับ แล้วก็เป็นสวน garden ต่างๆ ซึ่งตรง walkway นั้นอ่ะตอนแรกก็คือมองไว้ว่าเป็นการประกวดสุนัขต่างๆ ด้วยการทำกิจกรรม activity ทุกจุดที่ผมมีให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ซึ่งผมมองว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมสอดคล้องกับกลุ่มธุรกิจหลากหลายธุรกิจสามารถจอยกันได้หมดเลย แล้วก็จะเป็นพันธมิตรร่วมกันที่แข็งแกร่งมากถ้าผมมองครับ
มีพวก activity ต่างๆเนาะอยากให้พูดถึงนิดนึงว่าเรามีจัดกิจกรรมอะไรบ้างอย่างเช่นตรวจสุขภาพอันนี้เป็นจากทาง
ใช่ค่ะวันนี้ก็จะได้รับเกียรติจากมา โรงพยาบาลสุขุมวิทนะคะ มาเปิดบูธข้างล่างให้ตรวจสุขภาพกับน้องหมาน้องแมวค่ะก็สามารถไปตรวจสุขภาพได้นะคะถามปรึกษาหมอได้เลยค่ะแล้วก็จะมี
หมอน่ารักมากค่ะเราก็จะมีกิจกรรม
ใช่
อีกส่วนหนึ่งจะเป็นกิจกรรมบูธ ยืมมือน้องเนาะค่ะอันนี้ปกติแล้วเนี่ยทีมงานทีมนี้จะเป็นเหมือนกับว่ากลุ่มจิตอาสาก็คือจะทำพวกอุปกรณ์ DIY ต่างๆเนี่ยให้น้องหมาน้องแมวบางทีก็จะมีการนำไปขายแล้วก็นำรายได้พวกนั้นนะคะมาช่วยเหลือกับมูลนิธิที่เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวด้วย ก็ใครๆวันนี้ที่ผ่านมาผ่านไปนะคะก็แวะมาอุดหนุน Index แล้วอย่าลืมแวะไปร่วมสนุกกันด้วยนะคะ จัดอยู่ฝั่ง The Walk ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะตรงฝั่ง The Walk ก็จะมีสินค้าของน้องหมาน้องแมวจะมีทรายแมวด้วยนะคะสามารถไปเดินดูได้นะคะ
ผู้ใหญ่เขาเรียกว่าอะไรให้กำลังใจเด็กแล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสอบถามสองท่านได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ ร่วมแสดงความเดี๋ยวจะเชิญ คุณหม่อมหลวงชัยวัฒน์นะคะก็คือ เชิญค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับหลานออมสินนะครับ เพราะว่าธุรกิจทุกวันนี้มี2รูปแบบหนึ่งก็คือธุรกิจที่เราเห็นคนอื่นทำแล้วเราก็มีอยู่ด้วย แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจใหม่ ซึ่งเราคิดขึ้นมาและมองไปในอนาคต ซึ่งธุรกิจที่มองไปในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญมาก จะก้าวหน้าเติบใหญ่ แล้วก็มีพลังในการขับเคลื่อน แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆ ให้กับวงการ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะฮะทั้งออมสินแล้วก็ Index ด้วยความสำเร็จนะครับ เจริญรุ่งเรือง ต่อไป
ผู้บริหารของบริษัทมหามงคลฟิล์มนะครับทำละครทางช่อง 9 นะครับ ก็ในฐานะที่เป็นนักการตลาดด้วยก็บอกแล้วครับว่าธุรกิจที่เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วก็คาดไม่ถึงก็คือธุรกิจคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ อย่างวันนี้สินค้าเนี่ยตัวนี้รับรองว่าคนใช้เนี่ยไม่ได้ซื้อแน่นอน แล้วคนซื้อก็ไม่ได้ใช้แน่นอน นะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับเกี่ยวกับธุรกิจแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยววันหลังอาจจะมาขอใช้สถานที่นี้ถ่ายละครด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองตลอดไปครับ member ที่ทำเล่นละครผมเนี่ยเขาชอบเอาลูกหมาเนี่ยไปประกวดต่างๆ ก็เลย เดือนต่อไปเดือนพฤศจิกายนผมจะประกวดนางนพมาศหลาย ๆ ที่อยู่ ก็เลยได้ไอเดียวันนี้ว่าน่าจะมีประกวดสุนัขกับแมวเนี่ยที่แต่งเป็นนางนพมาศปีนี้ด้วย นะฮะก็เลยน่าจะเป็นที่แรกของประเทศไทยด้วยที่จัดขึ้นมานะฮะถ้าเกิดได้จัดขึ้นมาก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ฮือฮาเลยว่ารวมถึงสื่อต่างๆ ก็น่าจะให้ความสนใจเกี่ยวกับการประกวดนางนพมาศหมาแมวนี้ก็เลย ให้ไอเดียพอเราไปนั่งปุ๊บเห็นภาพก็นึกออกนึกอีเวนต์ออกพอดีเลย ก็เลยบอกทางพี่อ้นแล้วก็บอกทางอาจารย์หม่อมแล้วก็บอกกับทางเจ้าของงานว่า น่าจะประกวดมากเลยนะนพมาศหมาแมวนะครับขอบคุณครับ
สำหรับธุรกิจที่ผมเชื่อว่าไปได้ไกลนะครับ แล้วก็ได้คุยกับน้องนะฮะเพิ่งรู้จักกันวันนี้แหละครับนะเป็นหลานพี่อ้นซึ่งรู้จักกันมานานพอสมควรนะครับ ก็บอกว่า ผมเชื่อว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีนะครับ มีทัศนคติที่ดี เราก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ ผมว่าน่าจะมีผลิตภัณฑ์แปลกๆใหม่ๆนะที่เป็นนวัตกรรมนะครับ ที่ทำให้คนรักสัตว์เนี่ยนะครับได้ บริการธุรกิจและบริการใหม่ๆนะครับ ต่อไปในอนาคต ซึ่งร่วมกับIndex ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าก็ทำให้สะดวกซื้อนะแล้วก็ น่าจะทำให้ ทุกคนเนี่ยเข้าถึงบริการใหม่ๆได้ดีขึ้นนะครับ ก็ขอยินดีด้วยครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
หมูเด้งผ่าน
ครับ
ใหม่ที่จะประสบความสำเร็จสาเหตุเพราะว่ามนุษย์ปัจจุบัน มีลูกน้อย ความว้าเหว่ความเหงาเกิดขึ้นนะมนุษย์ปัจจุบันจะเป็นทาสสัตว์ไม่ว่าจะเป็นนก แมวหมานะ มาถูกทางนะครับโอเคประสบความสำเร็จนะครับ
มีน้ำใจนะครับ มี บุคลิกที่ร่าเริงสดใส มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นนะเข้ามาช่วยบูธผมด้วย <laughs> ก็น่ารักครับ แล้วก็น้องเขาเป็นคนที่ friendly แล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำอะไร ก็จะมุ่งมั่นนะครับ ชอบอ่านหนังสือด้วยใช่ไหมชอบอ่านหนังสือด้วย ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจที่มุ่งหวังไว้นะทุกประการนะ พี่ก็คอยเป็นกำลังใจ support ให้ตลอดเวลา ขอบคุณครับ
หาหมอราคาต่อไม่ได้อาหารสัตว์ เรียกฟิตไดแพงมากพี่ก็ทุ่มเทซื้อให้น้องหมาที่บ้านตลอดก็พี่คิดว่านะคะธุรกิจของน้องเนี่ยไปได้สวยแน่นอนค่ะยินดีด้วยนะคะ
ตั้งแต่เขากลับมาจากอังกฤษแล้วก็ไปฝึกงานที่ CP นะฮะและได้ฝึกงานในที่แบบ สายงานที่แบบ innovation ใหม่เป็น new service เป็น new ที่เป็น ยังไม่รู้กันเลยฮะในวงการ Public เป็นเรื่องของไหนแล้วเขาเองเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ได้ดูกันที่อายุแล้วฮะเด็กเดี๋ยวนี้ดูกันเรื่องของตัวไอเดียเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เป็นเด็กที่มีพลังเยอะนะครับส่วนธุรกิจตัวนี้ผมสนับสนุนเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้อย่างที่น้องบอกว่าเราอยากให้สัตว์กับคนเนี่ยคือเหมือนกันเพราะเขาเป็นสิ่งที่มีชีวิตใช่ไหมฮะเรารักใครเหมือนกันเนี่ยเรารักใครเราก็ต้องรักสัตว์เหมือนกันนะฮะในเรื่องของตัวที่เป็นเรื่อง เสื้อผ้าหน้าผมความสะอาดอนามัยสุขภาพนะฮะแม้กระทั่งตัวนี้เนี่ยอนาคต จะมี SKU หรือว่าสินค้าที่เกิดขึ้นกับกลุ่มพวกนี้มหาศาลไม่ใช่เฉพาะของเล่นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะน้องออมก็ได้คุยปรึกษากันอยู่ว่าจะมีอาหารที่เป็นพวก healthy อาหารที่เสริมความงามคือไม่ใช่เฉพาะคนที่ทำได้นะฮะอย่างคนเองเนี่ยเสริมเรื่องของตัวที่เป็นฟิลเลอร์พวกอะไรแต่ว่าหมาไม่ต้องใช่ไหมฮะแต่เขาจะมีเรื่องของตัวอาหารนะครับแล้ว activity เนี่ยอย่างดร.ซันเนี่ยให้แบบเป็น great idea มากเลยที่ว่า คนยังเดินแบบได้คนก็อยากสวยใช่ไหมฮะหมาแมวก็มีสิทธิ์สวยเขาก็มีสิทธิ์ได้รับมงเขาก็มีสิทธิ์ที่ได้รับเรื่องของตัวสายสะพายเหมือนกันนะครับแล้วก็ความภูมิใจก็จะอยู่ที่ตัวเจ้าของที่เขา ฟูมฟักเข้ามานะครับประมาณนี้ขอบคุณครับ หลายฟังก์ชันงานมาแล้วก็เป็นเด็กยุคใหม่ที่น่าสนับสนุนมากครับอาจารย์หม่อมลองดูเรื่องกลยุทธ์เขาคมมากแล้วก็มีการที่ว่าเขาจะทำหลายๆอย่างเขาเปิดรับทุกอย่าง ในพื้นที่ที่เขาดูแลอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้เวทีนี้ทำให้เขาได้ มหาศาลขอบคุณมากนะครับ
ขอรูปร่วมกับสแน็คด้วยได้ไหม
อืม
ตอนนี้นะคะก็ได้เริ่มบริษัท World of Pet นะคะ สร้างร้าน เปิดร้านให้กับน้องหมาน้องแมวนะคะสัตว์เลี้ยงในอนาคตก็จะมีกระต่ายมีนกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเป็นโลกของสัตว์นะคะ World of Pet ก็คือสัตว์จะได้มีโลกเหมือนคนของเราเองนะคะก็อยากให้ลูกๆได้มีสังคมบ้างให้น้องๆได้มีของใช้ที่ดีนะคะ ก็อยากจะรวมตัวคนที่รักสัตว์ด้วยกันเนี่ยใครที่อยากจะเปิดร้านแล้วก็อยากจะทำแฟรนไชส์ด้วยนะคะช่วยเรื่องระบบของธุรกิจหลังบ้านที่ปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นการโอนการเก็บสต็อกอย่างนี้นะคะก็จะได้ โตไปด้วยกันนะคะแล้วก็จะได้มีของใช้ดีๆให้กับลูกๆนะคะน้องๆในอนาคตก็อาจจะมี service นะคะรับเลี้ยงดูน้องหรือว่าพาน้องๆมาเที่ยวเล่นด้วยกันนะคะน้องๆจะได้มีโลกเหมือนกับเรานะคะ อย่างสองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะคะน้องพอลและน้องพีช
ครับสวัสดี มาเลยเชิญเชิญด้วยกัน
กดไลค์หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่ง mini heart หนึ่งสองสาม โอเค
เอาคอนเทนต์ของแมว
เป็นเฟอร์ได้เฟอร์
ดีนะถ้าที่มีแล้วเดี๋ยวลูกหลานมีคนซื้อเยอะ ได้ซื้อเยอะบ้านเรา
เด็กรุ่นใหม่ไม่มีคอนโดครอบครัวรุ่นใหม่ไม่มีตลาดข้างนอกค่ะก็จะเป็นงานแบบ
แต่ก็บางบ้านพี่น้องบางบ้านหมูเลี้ยงส่วนใหญ่อย่าไป
เพราะว่าคอนโดแมวมันพื้นที่มันน้อยสูงไม่ได้เป็นพื้นที่เดียวกันเลี้ยงเพื่อบำบัด โรคซึมเศร้า
เรียนไม่จบสักที ค่ะคุณป้ากับคุณลุง
ได้ยินดี
ของเรา ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการช้อปปิ้งที่ Index Living Mall ขอบคุณค่ะ
ลุงก็ไม่อยู่เลย
ครับ
เนี้ยออก
เป็นกล่องเป็นลัง
ต้องมีราคาเท่าไหร่
วัสดุเขาใช้ดีมากเลยนะเพราะว่าน้องแมวเขาไปเล่นมา
ไหนไม่เชื่อลองเข้าไปดูที่ MK
ใช่ ตักเสร็จแล้วก็จะมีเป็นปลา ของดำปลา
เราให้
ครับ เออ ว่า ก็ซื้อไปใหม่ๆเขาก็
450 ไม่ได้แพงนะครับเราก็ใช้ได้ตั้งนาน
เห็นไหมทรยศนะ
ไง
เป็น museum ค่ะ
นี่ไงเอามาลองเลยไอ้นั่นหมาด้วยว่ะ
หมาได้พี่
จริงป่ะเนี่ยเอาตัวใหญ่ตัวอ้วนเลย
ได้
จะโดดไหมไม่โดดหรอก เอาแล้วเอ๋
ได้ของเล่นแล้วได้ของเล่นแล้ว
อ๋อ ช่วยอ่ะใช่ไหมแบบช่วยด้วยใช่ไหม
Index สวัสดีครับ อันนี้เรา ผมเป็น store manager หรือ GM สาขา Index เกษตรนวมินทร์นะครับนะสาขานี้ ซึ่ง Index ของเรามีสาขาอยู่ 32 สาขาทั่วประเทศครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยครับจำหน่ายในกลุ่มสินค้าที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เป็นสินค้าตกแต่งบ้านทั้งหมด ซึ่งปัจจุบันนะครับผมมีกลุ่มสินค้าที่เป็น consignment ด้วยในแบรนด์อื่นๆ เช่นแบรนด์ ของสัตว์เลี้ยง แล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ของคนและสัตว์ ซึ่งผมมองว่าโอเคครับ เรามีสินค้าทั้งคนและสัตว์อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ผมมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากในการที่สานต่อ กิจกรรมสานต่อผลิตภัณฑ์ในอนาคตร่วมกันได้ ซึ่งสาขา Index เกษตรนวมินทร์นะครับ เราตั้งอยู่ที่ ถนนรามอินทราครับ ซึ่งเป็นสาขา flagship store สาขาใหญ่ที่สุดในบรรดา top five store ทั่วประเทศครับ ซึ่งเรามีสินค้าที่ครบครัน เราจำหน่ายทั้งเฟอร์นิเจอร์ ทั้งของตกแต่งบ้าน แล้วก็เรามีรวมถึงเรามีผลิตภัณฑ์สินค้าอื่นๆ ในแบรนด์ consign อีกมากมาย รวมถึงเป็นสินค้าที่สามารถออกแบบห้องนอนห้องนั่งเล่นหรือห้องกินข้าวให้กับลูกค้าได้ เรามีทีมที่มีผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เรามีทีมดีไซเนอร์หรือทีมเขาเรียกว่า unique customize ต่างๆ ทั้งออกแบบ built-in ลอยตัว หรือออกแบบ built-in ในสำนักงานในกลุ่ม SME ต่างๆ ในธุรกิจที่เป็นเครือของอุตสาหกรรม หรือสินค้าที่เป็นออกแบบของสินค้าที่เป็น OEM เราก็มีรวมถึงIBD ภายนอกแล้วก็ภายใน เราส่งสินค้าทั้งภายในประเทศ และก็สินค้าต่างประเทศนำเข้ามาเป็น OEM ซึ่งเรามีสินค้าที่ครบครันมาก แล้วก็เรามีในส่วนของที่เป็นการบริการ ในรูปแบบต่างๆ ใน Index Living Mall ของเราครับ เรามีพันธมิตรคู่ค้าต่างๆ เป็นพันเป็นร้อยสาขาของแบรนด์ที่มาร่วมจอยกิจกรรมจากเรา ซึ่งเรามองว่าอย่างเช่นแบรนด์ของ ไบเบนพาวนะครับเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ ตอบโจทย์ในกลุ่มสินค้าสัตว์เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเล่นแมวแล้วก็สุนัขต่างๆซึ่งอันเนี้ยผมก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันใน Index Living Mall ของเราซึ่งเป็น Activity ร่วมกับพันธมิตรคู่ค้าต่างๆเพื่อสร้าง Activity สร้าง traffic ลูกค้าให้เข้ามาเยี่ยมชมสินค้าผลิตภัณฑ์ในสาขาต่างๆใน Index Living Mall สาขาเกษตรนวมินทร์ของเราครับซึ่งผมในตัวแทนของ GM สาขานี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาร่วม กิจกรรมและก็ร่วมซื้อสินค้าดูแลดูผลิตภัณฑ์ของสาขาที่หลากหลายและยินดีให้บริการทุกท่านครับที่เข้ามาใช้บริการที่ Index สาขาเกษตรนวมินทร์แห่งนี้ครับขอบคุณครับ
บ้านเขามีแบบเป็นลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆอ่ะ เขาก็เอาไปให้แบบเด็กๆเล่น
พอดี
เดี๋ยวเราจะเอาไว้ที่นี่ได้เลย10 ปีแล้วค่ะ ก็มีบางทีอะค่ะของในนี้ก็คือลูกค้ามา
เดี๋ยวปุ๊บไปดูวันสด